สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ฮ้อท ท้อป ปิค กับผมจอมเพชรประดับนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่นครวัดนครธมในเมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็บริเวณที่ผมอยู่ขณะนี้ก็คือนครธมนะครับซึ่งอยู่ห่างจากตัวนครวัดประมาณสัก1กิโลเมตรนะครับและ เมื่อวันที่ 13 และ 14 รวมทั้ง 15 เมษายนที่ผ่านมานะครับมวลชนคนเสื้อแดงนั้นก็ได้เดินทางมาที่นครวัดนครธมหลายหมื่นคนทีเดียวนะครับเพื่อร่วมกันในการที่จะ รดน้ำดำหัวหรือว่า เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่มี มวลชนคนเสื้อแดงและก็คนไทยที่เดินทางกันมาเป็นหมู่คณะหลายหมื่นคนนะครับและในโอกาสเดียวกันนี้เอง พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็มาร่วมรดน้ำดำหัวกับมวลชนคนเสื้อแดงที่นครวัดนครธมแห่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมเองได้มีโอกาสพูดคุยและสัมภาษณ์พิเศษพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นกันครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ให้โอกาสร่วมรายการแล้วก็พูดคุยในวันนี้นะครับการเดินทางมาครั้งนี้ก็จะเรียกว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้หลังการทำรัฐประหารนะครับแล้วก็หลังจากที่ท่านมีโอกาสเข้าไปเมืองไทยครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาแล้วก็ต้องออกไปต่างประเทศอีกแล้วแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกถ้าจะ จำได้หรือว่าอาจจะพอจะเห็นได้ก็คือว่าความใกล้ชิดระหว่างท่านเองกับมวลชนคนเสื้อแดงหรือกับประชาชนที่มาเยี่ยมทั้งในส่วนของประเทศลาวและที่กัมพูชาแห่งนี้ความรู้สึกครั้งนี้กับครั้งก่อนๆความรู้สึกการมา ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีคนมวลชนเสื้อแดงมาเยอะแบบนี้รู้สึกอย่างไร
ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับมาประเทศเพื่อนบ้านทุกครั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ มีความสุขมาก
ครับ
แล้วก็ มีความรู้สึกที่มัน เป็นหนี้บุญคุณประชาชนที่เขายังรักและห่วงใยเรา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้สึก เศร้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่ามวลชนก็อยากให้กลับบ้านบางคน ได้ยินผู้ชายอกสามศอกได้เห็นผู้ชายสามศอกหลายคนร้องไห้
ครับ
กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ คือทุกคนมองว่ามัน ที่มัน6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราทำบ้านเมืองยุ่งเหยิงกันพอสมควรทีเดียว
ครับ
ก็กว่าจะกลับคืนมาได้ก็หนักหน่อยนี่ก็รู้สึกเป็นห่วงแต่ว่าผมเองผมสบายใจมากที่มาเที่ยวนี้เพราะว่า
ครับ
ก็ถือว่ามา ได้กลิ่นไอแผ่นดินไทยนะ
ครับแต่การเดินทางมาแล้วก็มีมวลชนมามากมายจากเมืองไทยแล้วก็ เป็นการ จะว่าเป็นการจัดกิจกรรมทางการเมืองเล็กๆอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านก็มีการวิจารณ์กันเหมือนกันว่าจะเป็นการเข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในประเทศไทยท่านจะ
มันคงไม่ใช่ฮะ
เหรอฮะ
เพราะว่า วันนี้รัฐบาลก็ เป็นพรรคเพื่อไทย
ครับ
นี่ผมยังเข้าไปไม่ได้ มวลชนเขาคิดถึงผมมันอยู่นานแล้ว มันนานแล้วที่นี่ก็จังหวะโอกาส ปีสงกรานต์เนี่ยก็ควรจะ มาโอกาสได้เจอกันบ้างแค่นั้นเองเพราะว่าเขาคิดถึงผมเขา ฟังข่าวลือเขาไม่รู้ผมเป็นยังไงบ้างก็อยากเห็นตัวเป็นๆอะไรเงี้ยนะ
ครับ อืม
ก็เลยมีโอกาส
ครับ
ได้ให้เขามาเจอ
ครับแต่ว่าในอนาคต
นะครับ
นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็วิเคราะห์ว่าในอนาคตถ้า ไม่ใช่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลล่ะเป็นตรงข้ามกับเพื่อไทยอย่างประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็จะกลับไปสู่ความน่าวิตกอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าถ้าหากว่าการจัดกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นที่กัมพูชา
มันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ไปทะเลาะกันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรรัฐบาลต่อรัฐบาลมันเป็นเพื่อนบ้านมันเป็นเพื่อนบ้านอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ มีผมเป็นพอมีเห็นหน้าผมปั๊บเนี่ย ใครเป็นเพื่อนผมต้องทะเลาะเขาหมด คือตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นปัญหาต้องแยกแยะให้ออก
อ่าฮะ
ระหว่างสถาบัน กับการเมือง
อืม
คือเป็นการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเอาเรื่อง การเมืองในประเทศ
อืม
นำมาสู่ความขัดแย้งของการเมืองระหว่างประเทศนี่ถือว่าใช้ไม่ได้
อืม
กิจการต่างประเทศเนี่ย foreign affair เนี่ยเขาถือว่าเป็น
ครับ
non-partisan คือจะต้องไม่มีพรรค
ครับ อ่าครับ
นะครับเป็นเรื่องเอาถึงเขาเรียก national interest เป็นหลัก
อืม
หลักของประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติเป็นหลัก
อีกเรื่องหนึ่งที่ รัฐบาล ท่านนายกยิ่งลักษณ์เขาพยายามที่จะดำเนินการอยู่แล้วก็เป็นกระบวนการที่พยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นได้คือการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นแต่ว่าในประเทศไทยตอนนี้เองเนี่ยก็มองว่าบุคคลที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้การปรองดองเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็คือตัวท่านเอง ก็คืออาจจะต้องยอมเสียสละ ในหลายๆเรื่องที่จะให้บ้านเมืองกลับไปสู่การที่จะให้การปรองดองเกิดขึ้นได้
คือ ไอ้ผมเสียสละมา6 ปีแล้วนะ
ครับ
เสียสละทั้งที่ตัวเองไม่ผิดอะนะครับแต่ว่าเอาไอ้ระบบเผด็จการ
ครับ
เอาระบบ กระบวนการยุติธรรมแบบเผด็จการมาใช้ แล้วก็ตัดสินลงโทษผมแล้วก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ตอนอีกฝั่งหนึ่งที่กำลังทำความผิดอาญาอย่างมหันต์เนี่ย
ครับ
แต่เราต้องใช้กระบวนการ ที่เป็นกระบวนการที่มีหลักนิติธรรม
อืม
มี due process of law มี rule of law เนี่ยแต่ว่า
ครับ
ก็เป็นอะไรที่มันต้องใช้เวลา เราเห็นไหมว่าเราไม่คิดแก้แค้น ที่จะบิดเบี้ยวกระบวนการยุติธรรมใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เพราะเราต้องการให้ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ไม่มีการรักษากติกาที่เป็นธรรมเนี่ยบ้านเมืองไม่มีทางที่จะหาข้อยุติได้
เริ่มต้นการปรองดองจากตัวท่านเองเนี่ยเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเกิดการปรองดองเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องทำอย่างไรฮะท่านจะต้องทั้งเสียสละอย่างไรทั้งจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรถึงหรือจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้ปรองดองในประเทศไทยเกิดขึ้นได้
ก็ ปรองดองในประเทศไทยวันนี้มันเราต้องถามประชาชน ประชาชนอยากเห็นหรือยังว่าบ้านเมืองอยากเห็นภาวะความสงบเห็นการเมืองที่สร้างสรรค์กว่านี้ไหม
ครับ
ประชาชนอยากเห็น เมื่อประชาชนอยากเห็นแล้วคุณให้ประชาชนไม่ได้เนี่ยในที่สุดประชาชนก็โดดเดี่ยวคุณ วันนี้ต้องถามก่อนว่า เราต้องกลับไปถามไงถามประชาชนเลยว่าตกลงประชาชนอยากเห็นบ้านเมืองสงบไหมถ้าอยากเห็นก็ต้องหาทางช่วยกันให้มันเป็นได้
นั่นหมายถึงว่ากระบวนการการปรองดองถ้าจะมีก็ต้องถามประชาชนก่อนว่าจะเอาอย่างไงใช่ไหมฮะ
วันนี้ประชาชนวันนี้เป็นที่รู้กันหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะโพลอะไรออกมาประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องการ
ครับ
นะครับวันนี้แล้วแน่นอนฮะ ก็ รัฐธรรมนูญก็ชัดเจนเลือกตั้งคราวที่แล้วก็ยิ่งชัดเลยบอกว่าเพราะรัฐบาล
ครับ
พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะสร้างความปรองดองในชาติ
อืม
จะทำ reconciliation ครั้งใหญ่ ก็บอกชัดเจนก็ได้เลือกมาถล่มทลายไงฮะ
อืมครับครับทีนี้การสร้างความปรองดองเนี่ยฝั่งตรงข้ามของเพื่อไทยก็มองว่ากระบวนการที่รัฐบาลกำลังทำเนี่ยสุดท้ายก็ทำเพื่อให้ท่านพ้นผิดทำให้ท่านสามารถที่จะ เข้าประเทศไทยได้นี่คือสิ่งที่ฝ่ายการเมืองคิดตลอด
มันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ทำให้คนที่ฆ่าคน91คนเนี่ย ไม่ต้องเข้าคุกด้วยนะ
อืม
เพราะถือว่ามันเกิดจากความต่อเนื่องเป็นผลพวงจากความขัดแย้งต่อเนื่อง
ครับ
เนี่ย
อืม
ซึ่งแน่นอนถึงได้มีกระบวนการเยียวยาก่อนไงครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมถ้าเราไม่เริ่มต้นเราจะใช้กระบวนการอย่างนี้ไปตลอดก็ไม่เป็นไร
อืม
ผมก็ไม่มาย
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ยาวนะ
อืม
ผมไม่เป็นไรเนี่ยผมอยู่เมืองนอกผมก็ไม่เป็นไร
อืม ครับ
แน่นอนถามว่าผมคิดถึงบ้านไหมแน่นอน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าทีนี้ถ้ามัน
ครับ
เราจะปล่อยให้ยาวอย่างนี้เนี่ยคนที่เจ็บปวดคือประชาชนที่ทำมาหากินนะ
อืมครับ
เพราะวันนี้เนี่ย คนนี่หนีประเทศไทย ในแง่ของการลงทุนแง่ความเชื่อมั่นและอาเซียนทั้งอาเซียนวันนี้เนี่ย เขาก็กุ้มใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เรา ถ้าเราเนี่ยแข็งแรงอาเซียนแข็งแรง
ครับ
เอเชียซึ่งกำลังรุ่งเรืองเนี่ย อาเซียนก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียควรจะได้ประโยชน์จากตรงนี้
ครับ ครับ
นะฮะ
คิดอย่างไรกับสูตรปรองดองของประชาธิปัตย์ครับ2ต่อ1หรือว่า2แลก1
เอาอะไรมาพูด เขามันไม่มีหลักการอะไรเหมือน2แลก1 1แลก2
ครับ
<laughs> คือเป็นผู้ใหญ่หน่อย
ครับ
นะครับบอกเป็นผู้ใหญ่นิดนึง
อ่าฮะ
อยากจะจบไหมบ้านเมืองนี้
ครับ
ถ้าอยากจะจบมันก็ต้องรอให้จบมันก็ต้องจบด้วยหลักการไม่ใช่อยู่ไม่มีหลักการอะไรก็ทักษิณหมด
อืม
ทำไมต้องอะไรทักษิณนะ
ครับ
ทำไมต้องเกี่ยวกับผมอ่ะ
อืม ครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องผมอ่ะ
เป็นคำถามที่ประชาชนเองก็ถามอยู่เหมือนกันว่าทำไมทุกอย่างต้องเกี่ยวข้องกับทักษิณหมดประเทศนี้
ผม6 ปีแล้วนะ
ครับ
ออกจากประเทศไทยมา6 ปีแล้วเนี่ย ก็ หนังสือพิมพ์ก็ต้องมีข่าวผม นะฮะแล้วก็ในสภาก็ต้องด่าผม
ครับ อือฮึ
มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วผลสุดท้ายเป็นไง ก็สร้างความนิยมให้ผมมากขึ้น
แต่ที่กระบวนการการที่สร้างความเป็นประชาธิปไตยต่างๆเนี่ยก็หมายถึงว่าบรรยากาศของความเป็นธรรมก็จะเกิดมากขึ้นณการที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นผ่านไปแต่ว่าตัวท่านเองจะกลับประเทศไทยได้ในบรรยากาศที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็คงไม่ คงแล้วแต่ผมจะต้องดูหลายๆอย่างประกอบกัน
ครับ
ดู หลายๆอย่างประกอบกันนะ
แต่ท่านก็ดูเหมือนว่ามาครั้งนี้เที่ยวนี้มีความมั่นใจมากว่าปีนี้มีโอกาสและมีความหวังค่อนข้างสูงจะได้กลับประเทศไทย
ก็ อย่างที่ผมบอกไปว่า ผมเป็นคนพุทธเป็นคนไทย
ครับ
ก็ชอบเชื่อในสิ่งที่เป็นมงคล นะครับแล้วก็เราเห็นว่าปีนี้เป็นปีมหามงคล
ครับ
ก็เราก็มองว่าปีมันเป็นมงคลทุกอย่างน่าจะเป็นมงคลไปด้วย
อืม
นะครับก็คิดแบบ
ครับ
ไม่ยังอันนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์
อ่าฮะ
นะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งแล้วก็ คนในประเทศก็อาจจะกังวลทุกครั้งเวลาท่านบอกว่าท่านจะต้องกลับประเทศไทยในวันนั้นวันนี้หรือว่าต้องกลับเร็วเรื่องต่างๆเนี่ยนะก็คือว่าทำให้รัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์ก็ทำงานด้วยความรู้สึกว่ามีแรงกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาเวลาท่านพูดประโยคนี้ทีไรเนี่ยนะฮะท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็จะต้องอยู่กับการต้องเผชิญกับการเมืองบ้างกับมวลชนกับสังคม
มัน ไม่หรอก คือ มันเหมือนกับ มีคนขี้กลัวผีอ่ะ
ครับ
พอโดนหลอกผีหน่อยก็ วิ่งกันป่าช้าเรียบราบหมด
อ่าฮะ
ซึ่งมัน คือผมไม่ใช่ผีอ่ะกลัวผมทำไมอ่ะ
มันมีการพูดถึงเรื่องของคู่กรณีหรือคู่ความขัดแย้งอยู่เหมือนกันในสังคมไทยแน่นอนก็มีการเอาท่านเองกับท่านประธานองคมนตรีบอกว่าถึงเวลาแล้วณบรรยากาศตอนนี้ที่ท่านทั้งสองจะได้คุยกันจริงๆสักทีแล้วก็หาทางร่วมกันในการสร้างความปรองดองจะเป็นไปได้ไหมครับ
ผมว่าไม่ใช่ครับ คือท่านเองก็ไม่ได้เกี่ยวการเมืองท่านก็ไม่ได้ยุ่งกับการเมือง
ครับ
ผมว่ามันจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเมือง ของพรรคการเมืองใหญ่สองพรรค นะครับเดิมก็ไทยรักไทย เปลี่ยนมากี่พรรคก็ยังชนะพรรคประชาธิปัตย์อยู่ทุกครั้ง
ครับ
ก็เลยเป็นอันเป็นความขัดแย้งระหว่าง ค่ายทางสนับสนุนผมกับประชาธิปัตย์เอางั้นดีกว่า
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อความขัดแย้งเนี่ยมันลากเหง้า มันมาจากพรรคการเมือง ก็ต้องให้สภาเป็นคนแก้ เพราะมันเป็นเรื่องการเมืองต้องแก้ที่สภา
อืม ครับ
เพราะสภาเนี่ยมันสะท้อน ตัวแทนของประชาชนแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งคราวที่แล้วสดๆร้อนๆก็ชัดเจนว่า ปองดองเป็น นโยบายหลักอันหนึ่ง
ครับ
เมื่อ นโยบายหลักอันนี้ถูกได้รับการ เลือกตั้งอย่างถล่มทลายเนี่ย
ครับ
ก็บอกให้รู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ว่าปองดองเถอะ
อืมครับ
ถ้าไม่ปองดองก็แสดงว่า ฝืนความรู้สึกประชาชนหรือเปล่า เอาถ้ามั่นใจว่าไม่ฝืนก็เลือกตั้งล่วงหน้าลองไปดูกันใหม่
อืม
นะครับว่าจะได้มากขึ้นหรือได้น้อยลง
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับหลักการ
อืม
คือเราต้องเคารพคือเราเป็นคนในระบบการเมือง
ครับ
ซึ่งเอาละถึงแม้ประชาธิปไตยตอนนี้ไม่เต็มใบก็ถือว่าอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ยังไม่เต็มใบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็เป็นประชาธิปไตยเมื่อเราเป็นบุคคลในประชาธิปไตยเนี่ย เราอย่าไปทำลายระบบซะเอง
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าแน่นอนเรื่องการแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองอยู่ที่สภาแต่ว่า เบื้องหลังของการที่จะให้บทบาทส่วนหนึ่งก็อยู่ในสภาก็จริงแต่ว่าในส่วนของพรรคการเมืองเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าที่ตัวท่านเองกับทางคุณอภิสิทธิ์หรือแม้แต่เป็นแกนนำของประชาธิปัตย์ทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยได้มีการคุยกันเพื่อที่จะให้ประเทศคือทั้งสองขั้วเนี่ยนะฮะหารือกันแล้วก็สร้างความปรองดองให้ประชาชนเกิดความมั่นใจเพราะว่าทุกวันนี้ประชาชนก็มีความทุกข์เหมือนกันนะฮะว่าเมื่อไหร่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ จะให้เกิดความปรองดองกันจริงๆสักทีได้มีโอกาสไหมครับ
คือจริงๆเนี่ยผมเองก็ พร้อมจะคุยกับทุกคนนะ ผมเป็นคนที่พูดคุยง่ายตาย
ครับ
คนไหนที่มันไปมองว่าผมเนี่ยโกรธแค้นก็แวะมาหาผมก็ทักทายไม่เห็นมีอะไร
อืมครับ
อย่างบางคนที่เคย ออกจากผมไปแล้วก็ไป นี่มาเนี่ย
ครับ
มาหาผมไม่ได้พูดด้วยผมก็ทุบหลังไปทีกันเนี่ย
อืมครับ จะมีการแบบเชิญมาเป็นทางการไหมครับว่าเราจะคุยเรื่องนี้กันเพื่อให้ประเทศชาติเราไปข้างหน้าได้
คง ผมก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ครับ
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วพบกับใครก็ได้
อืม
พูดได้ทุกคน
ครับ
นะฮะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
หวานใสสดชื่นแบบแอปเปิลต่างหากล่ะกำลังอิน
ต้องแบบเบอร์รี่อย่างนี้สิ เก๋จี๊ดฮิปเลิศ
แบบแอปแอป
แบบเบอร์รี่
ไม่ว่าฟรุตเทเร่รสแอปเปิลหรือ mixed berry ก็ไขมัน 0%จำหน่ายก่อนใครที่ 7-Eleven
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ
เด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่หยุดสร้างกำลังใจให้ผู้คนผ่านบล็อกที่เธอสร้างขึ้น เครือข่ายคุณภาพ AIS 3G
ฟรติโยโยเกิร์ตมาในโคนไอศครีมบลูเบอรี่โยเกิร์ตสอดไส้ซอสบลูเบอรี่เต็มคำกับช็อกโกแลตปลายโคนใหม่คอนเนโต้ฟรุตติโยฉีกสุดโคนโดนนะ
มีอะไรเย็นปะ
ได้เลย
จะให้กินแต่น้ำเลยนี่มันน้ำ
น้ำเปล่าอ่ะเปลี่ยนได้ ลิปตันเปลี่ยนน้ำได้
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า AIS ที่พิซซ่าฮัทซื้อ 1 ฟรี 1 รับฟรี พิซซ่าแป้งหนานุ่มถาดกลาง 1 ถาด เมื่อสั่งพิซซ่าถาดกลางขึ้นไปในราคาปกติ วันนี้ถึง 30 เมษายน 55 ที่พิซซ่าฮัทโทรเลย 1150 พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS
หวานใสสดชื่นแบบแอปเปิลต่างหากล่ะกำลังอิน
ต้องแบบเบอร์รี่อย่างนี้สิ เก๋จี๊ดฮิปเลิศ
แบบแอปแอป
แบบเบอร์รี่
ไม่ว่าฟรุตทาเร่รสแอปเปิลหรือ mixed berry ก็ไขมัน 0%จำหน่ายก่อนใครที่ 7-Eleven
รายการวันนี้นะครับพูดคุยกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งได้มารดน้ำดำหัวแล้วก็มาร่วมพิธีสงกรานต์นะครับกับมวลชนคนเสื้อแดงที่เดินทางข้ามฝั่งมาร่วมรดน้ำดำหัวกับท่านนะครับที่ เสียมเรียบกัมพูชานะครับพูดคุยกับท่านต่อนะครับพูดถึงการทำงานของท่านรัฐบาล ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร แน่นอนหลายเรื่องก็ดำเนินไปในลักษณะที่เป็นไปในลักษณะที่ราบรื่นมากขึ้นมีอะไรบ้างถ้าจะให้ท่านแนะนำว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์2จะต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพมากขึ้นอะไรคือสิ่งที่กังวลและอยากจะเพิ่มเข้าไปครับ
ก็คงต้อง เร่งรัด ดำเนินนโยบาย
ครับ
ตามที่บอกกับประชาชนไว้ ให้ทั่วถึงรวดเร็วเพราะเนื่องจากว่า
ครับ
ตอนแรกเราไปติดเรื่องน้ำท่วม ตอนที่สองก็คือเรื่องของงบประมาณที่ตั้งโดย รัฐบาลที่แล้วไว้เพราะฉะนั้นเราปรับแก้ได้น้อยมากเพราะฉะนั้นก็งบประมาณใหม่
ครับ
เดือนตุลาที่จะถึงนี้เนี่ย
ครับ
ก็ ควรจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ ต้องทุ่มเทไปเรื่องดำเนินการตามนโยบายเพื่อให้
ครับ
เศรษฐกิจได้เดินหน้าต่อไปได้และประชาชนก็ได้มีแรงเดินต่อ
ครับในส่วนอื่นๆแล้วครับที่ท่านอยากจะเห็นแล้วก็คิดว่ายังอาจจะเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วอยากที่จะเห็นมากกว่านี้
ก็ การทำงานเป็นทีม
อันนี้ยังในมุมมองท่านยังไม่เป็นทีมเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ยังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มที่เพราะเนื่องจากว่า
ครับ
รัฐมนตรีก็อาจจะเป็นหน้าใหม่เป็นส่วนใหญ่ก็อาจจะยัง เข้าใจ ระบบการทำงาน ร่วมกันหลายกระทรวงเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรก็คงต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ของผมเหมือนกันฮะสักพักหนึ่งกว่าจะเข้าขาก็ได้
ครับครับแต่ว่าจุดแข็งของท่านนายกก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านเองก็ได้ พูดไปแล้วนะครับเรื่องของการที่มีความอดทน
ครับ
ใจเย็นและไม่มีการตอบโต้ครับแต่ว่าประชาชนเองก็บางทีก็มีความรู้สึกว่านายกก็ต้องพูดบ้างอธิบายบ้างบางทีเหมือนกับว่า
ครับ
ไม่ได้อธิบายสร้างความเข้าใจที่ดีพออันนี้คิดว่าเป็นจุดอ่อนของท่านนายกยิ่งลักษณ์ไหมครับ
คืออธิบายเรื่องงานดีกว่าการเมืองปล่อยให้คนอื่นเล่นเพราะหนึ่งเนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่ใช่เป็นหัวหน้าพรรค
อืม อืมครับ
นะครับไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
ครับ
เป็นสสหนึ่งคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้คนอื่นเขาว่าไปเถอะ คือการเมืองบางทีมันก็เสียเวลามากนะ
อืม
วกวนอยู่เรื่องเดิมๆไม่มีอะไรเลยถ้าหากว่า ไม่ได้ฟังข่าวการเมืองในประเทศไทยสักปีหนึ่งก็ไม่น่าจะไปไหนไกลมากนะ มันไม่ได้คือการเมือง
ครับ
มันวนอยู่นั่นแหละครับไม่มีอะไร
ครับ หลัง
มีความขัดแย้งมากแต่เรื่องของการพัฒนาประเทศเรื่องของการสร้างสรรค์ สิ่งดีๆให้กับประเทศนี้เป็นเรื่องที่ ต้องพัฒนาไปทุกวันไม่งั้นมันจะเสียโอกาส
การที่ท่านมาในลักษณะแบบนี้แล้วก็ให้คำแนะนำกับท่านนายกยิ่งลักษณ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย พอถึงช่วงหนึ่งที่สังคมก็เฝ้าตาดูจับตาดูนะครับว่าบ้านเลขที่111นะครับออกมาในช่วงพฤษภาคม ท่านคิดว่าท่านจะดึงศักยภาพของสมาชิกบ้านเลขที่111มาร่วมในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในลักษณะไหนอย่างไร
ก็ บุคลากรทางการเมืองนี่สำคัญ
ครับ
คุณภาพของคนในการบริหารองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าคุณภาพดี การบริหารก็จะดี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ บุคลากรทางการเมืองใน111เนี่ย หลายคนเป็นบุคลากรการเมืองที่มีคุณภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้ามีโอกาสได้กลับมาทำงานให้บ้านเมืองได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
น่าจะเอามาใช้งานในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาก็ได้ เป็นรัฐมนตรีบ้างก็ได้นะครับก็มาช่วยกัน
ครับ
คนไหนถนัดอะไรแล้วก็ มาช่วยกันทำ เพื่อระดมพลัง
อืม
ให้การพัฒนาประเทศเร็วขึ้น
ครับนั่นหมายถึงว่ามาเป็นรัฐมนตรีอะไรก็ต้องอาจจะต้องทำถึงระดับนั้นก็ต้องทำเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็เราอยากได้คนที่มีคุณภาพมาช่วยกันทำงานการเมืองบอกได้เลยว่าหลังสงกรานต์แล้วจะเบาลง
ครับ อืม
จะวิวเลยฮะ
ครับ
จะเหลือแค่เรื่องฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลธรรมดาถ้าเรามองให้เป็นเรื่องฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลธรรมดา
ครับ
ก็จะเหมือนในอดีตก็ไม่มีอะไร
อืมครับ
นะฮะ
ก็จะไม่มีมวลชนออกมาต่อสู้อะไรกันอีกแล้วนะความขัดแย้งแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น
ไม่มีฮะไม่มี ไม่มี ไม่มี
อืมครับแต่ว่าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญการเคลื่อนไหวของคนเสื้อเหลืองหรือแม้แต่คนที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลก็ยังมีอยู่อันนี้ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดวิกฤตกับรัฐบาล
ไม่ผมว่าไม่
ครับ
เกิดอะไร
มีอันหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของการปรองดองประชาธิปัตย์ก็บอกว่าถ้าจะปรองดองให้ได้เพื่อไทยหรือทางรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เองก็จะต้องแก้ปัญหาเรื่องของหมู่บ้านเสื้อแดงให้ได้ยกเลิกให้ได้การที่มีหมู่บ้านเสื้อแดงเยอะๆมากขึ้นเนี่ย ฝ่ายความมั่นคงก็มองเรื่องนี้ด้วยความเป็นกังวลท่านมองอย่างไร
คือผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
เมื่อก่อนตอนผมอยู่เนี่ยผมมีหมู่บ้านสีขาว ตอนผมเป็นนายก
ครับ
หมู่บ้านสีขาววัตถุประสงค์ตอนนั้นก็คือเพื่อปราบปรามยาเสพติด และหมู่บ้านไหนเนี่ยที่ปราศจากยาเสพติดแล้วเนี่ยเราก็ปักธงสีขาว
ครับ
เป็นหมู่บ้านสีขาวหมู่บ้านเสื้อแดงก็คงเลียนแบบกันก็คือเน้นเรื่องของเป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นช่วงไหนรู้ไหม ช่วงจะเลือกตั้ง
อืม
จำได้ไหมครับ
ครับ
เพราะต้องการบอกให้รู้ว่าหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านประชาธิปไตย ไม่ต้องการให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และสังเกตดูไหมครับว่าเอาตังค์ไปจ่ายเท่าไหร่เสร็จ โดนกินหมดเพราะว่าเขาไม่ยอมซื้อขายเสียงเขา
ครับ
เอาตังค์ไปแจกก็ผลท้ายเขาก็ไม่เลือก
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนนะว่านี่คือหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยเขาไปอบรมอุดมการณ์ในเรื่องของประชาธิปไตย เป็นหลัก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจเถอะว่าหมู่บ้านเสื้อแดงนี้คือประชาธิปไตยรับรองไม่มีอะไรที่ทำลายเป็นปัญหาต่อความมั่นคงแน่นอน
ครับ
นะครับ
สุดท้ายครับเรื่องภาคใต้ครับ เห็นว่าท่านเองก็ได้ไป กอดคอกับผู้แกนนำพูโลต่างๆแล้วก็มีการยื่นข้อเรียกร้องยื่นข้อเสนอกันจากเหตุการณ์ที่ท่านทำไว้ในอดีต ตกลงท่านได้ไปคุยแล้วยังหรืออย่างไร
คือสรุปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ทางผมเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกับทางรัฐบาล ทั้งอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ครับ
ก็มีการเข้าไปขอให้เขาช่วยประสานงาน เพื่อในอนาคตเนี่ย จะได้มี ระดับเจ้าหน้าที่ ที่ไปพูดคุยกันได้บ้าง
ครับ
เพราะบางทีบางครั้งเนี่ย เราไม่พูดคุยกันเลยแล้วก็ยิงกันไปยิงกันมารอบฆ่ากันไปรอบฆ่ามาคนตาดำๆไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยที่คือตายทหารชั้นผู้น้อยตำรวจชั้นผู้น้อยนี่แหละที่ตาย
ครับ
ชั้นผู้ใหญ่ไม่ค่อยตาย เพราะไม่ค่อยได้ไป มันแล้วถามว่า แล้วมีอะไรดีแล้วถามว่าลบต่อไปเนี่ย เราจะลบให้ประชาชน ตายหมดไปทั้งสองข้างเหรอ หรือให้ทหารตำรวจตายมากกว่านี้หรือ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ครับ
เมื่อไม่ได้ประโยชน์เนี่ย คุยกันได้ไหม ถ้าคุยกันได้คุยกันเถอะ
อืม
หลักก็คือแค่นั้นนะคุยกันได้คุยกันเถอะแต่ว่าผมไม่มีบทบาท
ครับ
ผมไม่มีหน้าที่แต่ว่าผมจะให้
ครับ
ผมเพียงแต่อยากสนับสนุนว่า ควรพูดคุยกันเถอะ
แล้วได้ประสานงานให้เกิดการพูดคุยกันด้วยไหมครับ
ได้ประสานงานไหมก็คือ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีการพูดคุยกันบ้างระดับ ผู้ปฏิบัติในพื้นที่
อืมครับแต่ว่าที่มีข่าวว่าท่านได้ไปพูดคุยประสานงานอันนี้ก็คือการดำเนินการเรื่องนี้ไปแล้ว
ผมไปพูดคุยกับ
ทาง
ทางรัฐบาล
มาเล
ไม่ได้พูดคุยกับทาง
อินโดนีเซีย
กลุ่มผู้ก่อการไม่สงบ
ครับ แต่ท่านก็เห็นว่าการแก้ปัญหาภาคใต้ก็คือพูดคุยกันแต่ไม่ใช่เป็นระดับรัฐต่อกับรัฐหรืออะไรเงี้ยนะเป็นระดับของพนักงาน
ไม่ใช่ครับโดยโปรโตคอลทำไม่ได้เพราะเราไม่ได้ยอมรับว่า
อ่าฮะ ครับ
ของเขาเป็นอะไรเรายอมรับว่าเป็นกลุ่มที่ก่อความไม่สงบ
อืม ครับ
ก็ควรกับคุยกับเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วตอนสมัยผมอยู่
อืม
ผมเคยให้เจ้าหน้าที่คุย
อืม
เริ่มต้นแล้วโดยดร.
ครับ
มหาเดชพยายามจะช่วย
อืม
แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเนี่ยคืออับดุลลาห์บาดาวีเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ค่อยร่วมมือเท่าไหร่
อืม ครับ แต่ว่าในรัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์นี่จะสามารถเห็นการพูดคุยในอย่างที่ท่านต้องการให้เกิดขึ้นได้ใช่ไหมฮะหรือว่าตอนนี้ดำเนินการอยู่แล้ว
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ควรจะทำนานแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่มีการทำกัน
อืม
คือขณะนี้ก็ เราก็พยายามจะทำกันแต่ว่าก็แน่นอนฮะมันไม่จบเร็ว
ครับ อืม
และระหว่างทำกันเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะ ทั้งฝ่ายต่อฝ่ายจะหยุด
ครับ
ก็ต้องมัน วิธีการมันก็ต้องส่งสัญญาณกันก่อน
อืม
ว่าที่คุยกันแล้วเนี่ยต่างคนต่าง ให้ อะไร
อืม
ยึดถือสิ่งที่ตกลงกันนะ
ครับ
และส่งสัญญาณแล้วมันก็จะเป็น step มันเป็นเรื่องธรรมดาคือเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นที่ ทั่วโลกฮะ
ครับ
นะครับอย่างเช่นท่าน ผู้ที่ได้รับรางวัล Nobel Prize Laureate สาขาไอ Nobel Peace Prize เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นท่านมัตติอติสลีก็ดีท่านโคฟีอานันต์ก็ดีซึ่งมาเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ก็มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็เอามาเล่า
อืม
ให้ฟัง
ครับครับสุดท้ายแล้ว สิ้นปีนี้ท่านจะกลับเมืองไทยแบบเท่ๆได้ไหมครับ
ก็ถ้าจะกลับก็กลับเท่แต่ว่าจะกลับเมื่อไหร่ไม่รู
จะเมื่อไหร่ อ๋อครั้บ
แต่ว่ากลับต้องเท่ไม่เท่ไม่กลับนั่นก็คือที่ไม่เท่ก็คือ ต้องอธิบายให้ฟังนะเท่นี่ก็คือลงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ แล้วมีคนต้อนรับ
ไม่เท่นี่คือลักลอบเข้าตามชายแดน
นี่คือความว่าเท่และไม่เท่ที่ว่านะครับ
ความหมายคือแค่นี้ครับ
ครับแต่ว่าประชาธิปัตย์เขาบอกว่าง่ายนิดเดียวถ้าจะให้เกิดความปรองดองท่านก็กลับเมืองไทยได้แล้วก็ยอมติดคุกสักหน่อยเสียสละนิดนึงแล้วอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นการสร้างความปรองดองได้
ก็ต้องยอมรับว่าต้องถามว่าตกลงคอทสนี่ประชาธิปัตย์ตั้งหรือเปล่า <laughs> ถึงเชียร์เหลือเกิน
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับที่ให้โอกาสพูดคุยนะครับแล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงผอมลงกว่านี้ใช่ไหมฮะอยากได้อย่างนั้น
โอเคครับ ครับ อยากได้ผอมกว่านี้
ครับ
ไม่ไหว
ครับก็
ยิ่ง อ้วนทุกวัน
มีของมามอบให้อยู่เยอะเนี่ยนะฮะ
ครับโอ้โหมีแต่คนเอาของกินอร่อยๆมาให้
ครับเอาละครับ ขอบคุณมากฮะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic วันนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า